คนที่ร่วมโปรเจกต์ในครั้งนี้เยอะมาก คือคนให้ความสนใจเยอะมาก เขาบอกว่าไม่อยากให้จะจัดเต็มมาก แต่ว่าเป็น cover เฉยๆอะไรเงี้ย แต่ใจหนูคือหนูอยากแบบจัดเต็มไหมแบบว่า เออนานๆทีจะได้แบบ produce เองอะไรเงี้ย
I wanna go love trip ไปยังขอบฟ้าของเวลา Love trip กลับไปได้ไหมก็คิดถึงเธอรู้หรือเปล่าฟ้าครามแดดส่องยิ้มมองไม่เคย
จะไปโรดโชว์ Kiss Me เมื่อไหร่ spoil ได้ไหมจริงๆก็มีคิวแล้วค่ะ จริงๆก็กลัวโดนว่าจังเลยอะ spoil เยอะ จริงๆก็เอาเป็นว่าอันนี้เดือนพฤษภาใช่ไหม เป็นเดือนหน้าหน้า <laughs> เป็นเดือนหน้าหน้า แค่นั้นพอ Music Box เล่นดนตรีด้วยหรือ cover เฉยๆเอาจริงๆก็เหมือนเขาบอกว่าไม่อยากให้จะจัดเต็มมาก คือแบบว่าหนูก็โทรไปถามครูว่าครูนี่มันต้องเริ่ม final ตอนวันไหนแบบว่าจะต้องเริ่มทำหรือยังอะไรเงี้ยค่ะครูบอกว่าไม่ค่อยอยากให้แบบว่าเออจัดเต็มแบบ master มากแต่ว่าเป็น cover เฉยๆอะไรเงี้ย แต่ใจหนูคือหนูอยากแบบจัดเต็มไหมแบบว่าเออนานๆทีจะได้แบบ produce เองอะไรเงี้ย แต่ produce แค่เพลงตัวเองนะ ใช่ด้วยเจอส่วน เอ้ย spoil ก็คือมันก็ต้องมีคนอื่นเข้ามาร่วมโปรเจกต์เอาเป็นว่าแบบ เออจะบอกว่าคนที่ร่วมโปรเจกต์ในครั้งนี้เยอะมาก คือคนให้ความสนใจเยอะมากใช่ไหมคะ ก็คิดว่าเราติดตามได้เลย คือทุกคนก็ได้เจอแบบว่าเพื่อนๆหนูมากๆขึ้น ใช่แบบเยอะมาก ก็ดีใจค่ะแบบว่ามีคนสนใจ Music Box เยอะ ใช่แต่เราก็จะแบบว่าเป็นรุ่นพี่ใช่ไหม ก็จะแบบ advance ขึ้นนิดนึงก็คือทำดนตรีได้เองแบบโดยแบบว่าปกติเขาจะให้ครูทำให้อะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าเราก็ทำได้เองแล้วก็ค่อยให้ครูเช็คอีกรอบนึงอะไรเงี้ยใช่เขาก็ให้เล่นดนตรีด้วยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าคือจะอัดมาเลยก็ได้หรือว่าจะเล่นสดเลยก็ได้อะไรเงี้ยแต่คิดว่าคงอัดไว้ก่อนแล้วก็ถ้าจะเล่นสดยังไงค่อยว่าอีกทีเนี่ยใช่แล้วก็มีแน่นอนว่ามีเพลงน้องเขินเหมือนเดิมแต่ว่าจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งค่ะจริงๆก็อยากให้ทุกคนรู้นะคะว่าเพลงก็ต้องเป็นเพลงในค่ายซะส่วนใหญ่เพลงในค่ายซะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลยแหละ <laughs> โปรโมทเพลงในค่ายบ้าง คือหนูสอนภาษาอังกฤษนานาให้นานาจริงๆใช่คือแบบเป็นแบบว่าขนมอันนึงใช่ไหมมันเป็นแบบส่วนผสมเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยหนูก็แบบสอนจริงๆพูดอังกฤษ คือตลกมากหนูชอบให้จริงๆพูดภาษาอังกฤษคือแบบว่าเออ <laughs> thank you very much <laughs> ชอบแกล้งจริงๆมีคนให้แกล้งคือเราโตเป็นรุ่นหนึ่งแล้วอะค่ะแล้วก็แกล้งรุ่นสองได้ <laughs> ล้อเล่น ก็แบบว่าเออแบบมีประสบการณ์แล้วไงต้องเป็นรุ่นพี่ เดี๋ยวต่อจากเนี้ยพวกหนูหมดสัญญาแล้วคือแบบน้องๆรับหน้าที่กันแบบเต็มๆใช่แต่หนูก็เชื่อมั่นนะว่าคือเจน2จะทำให้CGM ไปได้ไกลมากกว่านี้ ถึงจะแบบไม่มีพวกเราแล้วหนูก็รู้สึกว่าความสามารถทุกคนหรือว่า skill อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันแบบผลักดัน CGM ไปได้แบบต่อแบบยาวๆอะไรเงี้ยค่ะเอ้ยแบบจริงจังอย่างที่บอกว่าภูมิใจตัวน้องๆค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราดูน้องรุ่น3นะคะจริงๆก็เห็นผ่านๆแล้วไม่ได้คุยไม่ได้อะไรเลยแบบว่าไม่ได้ยุ่งเลยอะคือแบบเห็นน้องผ่านแล้วก็แบบทักทายอย่างงี้หมดสัญญาปีไหนคะอยากไปหาสักครั้งเหรอ ปีหน้าค่ะปีหน้ากันยาเปล่าหรือตุลากันยา ใช่ก็คิดว่าจะต้องแบบหาเส้นทางที่ชัดเจนแล้วก็ ไปกันต่อค่ะไปกันต่ออย่ายอมแพ้ค่ะ <laughs> ไม่ยังไม่ถึงเวลาใช่หนูแค่พูดไว้ก่อนจะต่อไหมก็อีกเรื่องให้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะอยากทำอะไรต่อในอนาคตเหรอคะจริงๆคือจริงๆคือแบบว่าก็ไปปรึกษาหลายคนนะแบบว่าคนที่ประสบการณ์ในด้านการวงแบบ <laughs> ด้านวงการบันเทิงอะไรเงี้ยค่ะแบบคือเขาก็บอกว่าให้ชัดเจนไปเลยว่าแบบอยากจะไปสายไหนแบบถ้าเราแบบไปสายนักแสดงก็แบบไปสุดแต่คือเก็ตไหมว่าเรายังไม่มีผลงานหรือว่ายังไม่มีโอกาสที่แบบไป cast หรืออะไรเงี้ยก็เราก็ยังไม่มีประสบการณ์ในการเป็นนักแสดงตรงนั้นใช่แล้วก็ไม่เคยเรียนการแสดงไม่เคยแบบแสดงจริงๆจังก็เลยรู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่ทางของหนูก็ได้แบบการเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยใช่ส่วนแบบการเป็นศิลปินเดี่ยวอย่างเงี้ยมันก็ดูไปดูมีแบบ value แบบเยอะอะเห็นไหมแบบ อาจจะแบบเป็น influence ก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้แบบรับงานได้เยอะอะไรเงี้ยมากกว่าก็เลยคิดว่าอยากเป็นแบบ feel แนว influence อะไรเงี้ยค่ะแบบว่าแบบศิลปินหรือว่าแบบรับรีวิวรับแบบ influence อะ you know แบบ นางแบบหรือว่าแบบเสื้อผ้าหรือแบบอะไรอย่างงี้แต่ก็อยากเป็นศิลปินเดี่ยวใช่แต่ว่าคืออันนี้เหมือนรับ job เป็นไอดอลด้วยอะไรอย่างงี้ก็ ยังไม่ได้มีเวลาแบบโฟกัสขนาดนั้นแต่คิดว่าใน1ปีเต็มๆก็ไม่ได้เต็ม1ปีกว่าๆก็อยากจะแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มันเยอะๆแบบว่าสร้าง connection แบบ <laughs> ดูไม่ใช่สร้าง connection สร้างฐานแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยแต่คือว่าแบบก็มีคนฉีดยาเยอะว่าแบบว่าเนี่ยลองไป cast แบบซีรีส์แบบต้องซีรีส์เท่านั้นนะแบบคือหน้าหนูอาจจะเหมาะกับซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่หนูไม่กล้าเพราะแบบคนแบบเก่งๆเขาก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเราก็ยังมีประสบการณ์เนาะแบบถ้ามีโอกาสก็อยากลองค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะหนูเรียนให้จบก่อนค่ะนี่ทุกคนจะรอจริงๆตอนจริงๆร้องเพลงแอนตี้อะชีอะร้องไม่ชัดชีร้องท่อนแบบไปมองไปลองมอง <laughs> ไปลองมันร้องไงลืมเลย น้องพิมพ์ท่อนนี้จริงๆร้องไม่ชัดร้องไงนะไปลองมองย้อน
อ๋อไปลองย้อนยันยาน
แบบ original ร้องไงนะ
ไปมองเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะแค่กลับหันไปมองย้อนวันวาน
ไปมองย้อนวันวานแล้วจริงๆร้องไปมองย้อนยันยาน พวกเราก็เลยรอจริงๆวันนี้ก็รอไปไปลองย้อนวันงานไปมองย้อนยันยาน เนี่ย
แต่เรามีตำนานใหม่แล้วนี่
ตำนานเลย เดี๋ยวเราดูรถโชว์
ได้
จะปล่อยมือทุกคนคือเราไปดู T-Pop Stage ใช่ปะแล้วเป็นท่อนแบบโซโล่แอนตี้มันเป็นท่านี้ที่แบบพันข้างเป็นท่านี้ คือที่จริงมันต้องปล่อยมือแล้วพวกหนูทำอย่างนี้คือหนูอะทำตามพี่ฟอร์กันเฮ้ยฟอร์ทำแล้วมันเท่มากเลยอะแล้วหนูกับนานาก็ทำตามแบบกำมืออย่างเงี้ยแล้วก็แล้วพอทำใน T-Pop มันตลกมากเลย <laughs> จบเดี๋ยวเราดูโรดโชว์นะคะแล้วเราจะลืมหรือเปล่า
ว่าเราจะทำเหมือนเดิมหรือเปล่า
เราจะทำเหมือนเดิมหรือเปล่า จนหนูลืม original แล้วจริงๆลองไปลองย้อนงานหนูลืมแล้ว original ร้องไง
ขนาดหนูยังลืมเลย
ไปลองมอง
ไปลองไปมองย้อนวันวาน
ไปมอง ไปมองย้อนมา
แค่กับหันไปมองเออใช่
เราจะลืมเองเดี๋ยวรถโชว์ปุ๊บไปย้อนย้อนย้อน ใครร้องท่อนนี้
พี่นากับน้องแชมป์
รอดอยู่สองคนนี้
แล้วทำไมพี่จริงถึงร้องอย่างนั้นนะมันเริ่มมาจากอะไร
เหมือนร้องไม่ชัดแบบเหมือน feel แบบว่าจับความไม่ถูก
อ๋อถ้า 12คนมันคือท่อนพี่จริงใช่ปะ
ใช่
อ๋อ
น่าจะต้องอัดเสียงมั้งแล้วแบบพูดไม่ชัดเลย
อ๋ออ๋อ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.